นี่ครับ ไก่เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับ ของเล่นชิ้นใหม่นะครับ ไก่ตัวนี้คัดผ่านแล้วนะครับ ร้อยสองโลหกครับ เป็นไก่สีเยียนะครับ ไก่คัดผ่านแล้วนะครับ มาสองตัวนะครับ แล้วก็ได้ตัวเมียมาตัวหนึ่ง พี่เขาแถมตัวเมียมาสีเยียนะครับ ไก่คัดผ่านทั้งคู่นะครับ เดินทางมาเมื่อคืนจากเพชรบุรีถึงแล้วนะครับ ตัวนี้ต่อยาวมากเลยครับ ราวๆสิบเดือนนะครับ ตัวนี้ เตะแล้วสองรอบนะครับ ตัวนี้ เป็นพม่านะครับ แผลหูนะครับ แผลหูตัวนี้ ใครชอบก็ทักทายมาถามได้นะครับ ไก่หนุ่มก็ยังมีนะครับ ไก่หนุ่มครับ เชื่องมากเลยครับ เนี่ยปกติไก่จะถึงนู่นอ่ะบ่ายๆเย็นๆนะครับ ตอนนี้มาแต่เช้าเลย เนี่ยน้องๆก็มารอซ้อมไก่ครับ ไก่บ้านเดียวกับเจ้าแลมโบ้นะครับ สองตัวนี้เขาคัดมาให้อย่างดีเลยครับ นี่เตะรอยแผลยังอยู่อยู่นะครับ ขอบคุณนะครับพี่ไก่ถึงแล้ว นี่ก็ ขอตัวไปนวมไก่กันก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ